ทำไมเราถึงเป็นคนขี้รำคาญ บางวัน เสียงพิมพ์คีย์บอร์ดก็ดังเกินไป เสียงคนคุยกันในรถไฟฟ้าก็รบกวนใจ หรือแม้แต่ท่าทางบางอย่างของคนใกล้ตัว ก็ทำให้เรารู้สึกรำคาญ ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดร้ายแรง แล้วทำไมบางคนถึงไวต่อสิ่งกระตุ้นรอบตัวขนาดนี้ เบื้องหลังทางจิตวิทยา สมองไวต่อสิ่งกระตุ้น sensory sensitivity บางคนมีระบบประสาทรับความรู้สึก sensory processing ไวกว่าปกติ ทำให้เสียง กลิ่น หรือการเคลื่อนไหวเล็กๆ ก็ไปกระตุ้นสมองส่วนประมวลผลอารมณ์ได้ทันที ภาวะพลังงานต่ำ low energy reserve เมื่อร่างกายหรือจิตใจเหนื่อยล้า สมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์จะทำงานได้ไม่เต็มที่ เราจึงมีพื้นที่ความอดทนน้อยลง พื้นฐานนิสัยบวกประสบการณ์ ถ้าเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ต้องระวังหรือควบคุมสิ่งรอบตัวตลอดเวลา เราอาจติดนิสัยรับรู้และตอบสนองต่อสิ่งเล็กๆ อย่างรวดเร็ว จนดูเหมือนขี้รำคาญ ปัจจัยภายในชั่วคราว เช่นความเครียดสะสม นอนน้อย ฮอร์โมนเปลี่ยน หรือแม้แต่ความหิว ก็เพิ่มโอกาสที่เราจะรู้สึกหงุดหงิดง่าย ผลกระทบที่เราอาจไม่ทันรู้ตัว ความสัมพันธ์ตึงเครียด เพราะคนรอบข้างไม่เข้าใจว่าทำไมเราหงุดหงิดง่าย อารมณ์หม่นตลอดวัน ทั้งที่เหตุการณ์จริงเล็กนิดเดียว สมองติดการโฟกัสแต่สิ่งที่รบกวน จนพลาดโอกาสมองเห็นสิ่งดีๆ รอบตัว วิธีค่อยๆ อยู่กับความขี้รำคาญอย่างเบาสบายขึ้น เช็คสภาพร่างกายและใจ ถามตัวเองว่า ตอนนี้เราหิว เหนื่อย หรือเครียดเกินไปหรือเปล่า เพราะบางครั้งสิ่งที่รำคาญไม่ได้มาจากเหตุการณ์ แต่มาจากสภาพของเราเอง ปรับสิ่งแวดล้อมเล็กๆ ถ้าเสียงรบกวนง่าย ลองใช้หูฟังตัดเสียง ถ้ารำคาญความรก ลองเก็บให้เป็นระเบียบก่อนเริ่มทำงาน ฝึกมุมมองนักวิจัย เวลาเริ่มรำคาญ ลองเปลี่ยนเป็นสังเกตแทนการตัดสินเช่น เสียงนี้ทำให้หัวใจเราเต้นเร็วขึ้น แทนที่จะคิดว่าเสียงน่ารำคาญ บอกความต้องการอย่างอ่อนโยน ถ้าสิ่งที่รำคาญมาจากคนอื่น การสื่อสารตรงไปตรงมาแต่สุภาพ จะช่วยให้เขาปรับตัว โดยไม่รู้สึกถูกโจมตี พลอยเป็นคนทำงานในออฟฟิศที่เสียงโทรศัพท์ดังทั้งวัน เมื่อก่อนแค่เสียง message แจ้งเตือน ก็ดึงอารมณ์ลงทันที แต่พอเธอเริ่มจัดเวลาพักสมองทุกชั่วโมง ใส่หูฟังเพลงบรรเลง และนอนให้พอ เธอก็พบว่าความรู้สึกรำคาญลดลงอย่างเห็นได้ชัด และมีพลังเหลือไปใช้กับเรื่องสำคัญจริง ๆ ความขี้รำคาญไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าปล่อยให้มันเป็นตัวกำหนดอารมณ์ทั้งวัน เราก็อาจเสียช่วงเวลาดีๆ ไปโดยไม่รู้ตัว บางทีการดูแลร่างกายและใจให้พร้อม ก็ช่วยให้เราอดทนต่อโลกได้มากกว่าที่คิด